ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะแซมมี่นะครับกับเกม ROV นะวันนี้เรามาเล่นมากังก้านะเราจะไปเล่น offlane นะครับแต่ ไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยเขาทำกันยังไงนะไม่มีใครฟาร์มนะพอเรากดจะฟาร์มปุ๊บแม่งก็มา แย่งฟาร์มเฉย <laughs> กดสลิมมาฟาร์มเฉยเลยเอา ยังไงนะตอนแรกมันก็ไม่กดฟาร์มนะ เจริญนะเดี๋ยวฟาร์มเอง บอกเพื่อนก่อน สปีโดสปีโด มึงกลางมาเลยไอ้เฮียสลิมไอ้ไฟสัตว์ ตอนแรกมันไม่กดนะมันไม่กดฟาร์มนะฮะไอ้สลิมอะ ตอนแรกเขาจะให้สลิมฟาร์มแต่มันไม่กดฟาร์มเว้ย พอเรากดฟาร์มปุ๊บมันปรากฏช่วง ไม่กี่วิสุดท้ายอะแล้วมันเปลี่ยนไม่ทันแล้วทุกคน กลางมาเลยมึงสลิม <laughs> ตอนแรกเราจะไม่นี่มัน ได้ไหมเนี่ยทุกคน นี่ต้องรู้หน้าที่ครับผมลากคิ้วออกมาเนี่ยคนจริงนะมาดูซิว่าเอรันดอร์กับมากังก้าเนี่ยใครจะชนะทุกคน ไอ้บอเชื่อสายตา ว่าคนตรงหน้า เออเอามันโอ้โหเสียงเด็กฮะเด็กเข้าอีกแล้วครับผม เด็กเข้าขี่รถกันฮะ เติบ เติบ เติบโอเค เบิร์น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 แล้วมาส่งหน้าแม่ง รถแรงอะไรทุกคนรถแรงรถแรง รถแรงครับผม วิเลสฮะ โดนกดอยู่นะตอนนี้นะเรารอฆ่ามันนะ รอฆ่าไปเลยครับปึ๊บ เฮ้ยผมออกไวไปหน่อยนึงฮะ พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว เฟิร์สเลยครับผมนี่ไงนี่ไงเฮ้ยมันหิวเลือดขึ้นหิวเลือดขึ้นมันหิวเลือดขึ้นทุกคน เอาแล้วคิริโตะออกมาจากป้อมทำไมเนี่ย ไปแทงต่อเอ้าวิเลสรอดนะผมว่านะ รอดเฉยเลย คิริโตะหนีออกจากป้อมก่อนนะทุกคน คืออะไรวะเนี่ยงานได้ป้อมจบเลยมึงเป็นงานหรือเปล่าเนี่ย ผมเสียเลือดไปเยอะมากครับผม เหมือนคิริโตะไม่เป็นงานเลยเลยวะ แทนที่วิเลสจะตายนะทุกคน คิริโตะไม่เป็นงานอะไรวะโอ้ยอ่อนเอ้ย จบเลย เดี๋ยวนี้ เมดเดี๋ยวก็ใส่เอาให้เรา ปึ๊บ โอเคครับผมเคลียร์คลิปกลางให้เพื่อนก่อนนะ ผมเฮ้ยตีมี่มาโอ้โหมีใครกลางครับผมโดนเลยฮะ ผมพลาดเองอะที่ไปยืนตรงนั้น เฮ้ยใครตัดคลิปผมไปตัวหนึ่งคาเฟนี่แน่เลยครับ คาเฟนี่นะตัดคลิปผมไปตัวหนึ่งฮะ ผมตายแล้วหนึ่งตัวไม่เป็นไรครับ คียังอยู่ครับ รับยังอยู่นะ ผมว่าคิริโตะสู้วีเลสไม่ได้นะผมว่า ปกติมันสู้ได้นะทุกคนนะ คือมันสบายมากเลยเจอวีเลสอะ นี่ติมี่ซ่าติมี่ซ่า แต่ดูทรงแล้วคงจะสู้ไม่ได้นะ อ๋อยังไม่เสีย ulti ด้วยครับผมว่าน่าจะสู้ได้อยู่ สวยฮะ เรนดอร์ มานี่สิล่ะไหนอะ อ้าวตีมี่ตีมี่ตีมี่ครับผม ตีมี่นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงเอรันดอร์เหรอเอรันดอร์แตกดีเรียบร้อยผมโดนบอลดัมชน จ็อกเกอร์ไปไหนครับผมจ็อกเกอร์ไปไหนตีมี่รักเพื่อนเหรอ รักเพื่อนเหรอเราอะฮะ บอลดัมชนมันเพื่อนบอลดัมชนมัน นี่ไงล่ะ ถอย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  ถอยเพื่อนถอย slow หนึ่งทีครับผม กด punish ครับเรียบร้อยครับผมจ็อกเกอร์แตกครับ เดี๋ยวแมวผมเพิ่มเลยคาเฟนี่ก่อนครับ ปึ๊กเอา เออสวยครับผม ปึ๊กปึ๊ก ปากเรียบร้อยครับผมเอาคาเฟนี่ได้ kill เอรันดอร์ไปไหนติดพิษเรียบร้อยแตกครับเอาคาเฟนี่ได้ kill อีก2 kill เฉยเลย มันต้องเป็นผมหรือเปล่าวะ โอ้โหไม่ได้ kill อะไม่ได้ kill เอรันดอร์3ครั้งเลยนะ2ครั้งเลยอะ เน่นี่ สลับเพื่อนบอกสลับครับผมโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับผมรอตีมังกรนะ ปึ๊บปึ๊บหาเพื่อนมาช่วยตีมังกรผมใช้บัณฑิตไปแล้วดิประเด็นน่ะ โอเคครับผม ฟาร์มไวเหมือนกันนะครับผมทุกคนมากังก้า เอ้ยผมลืมอัพ ulti ชิบหายแล้ว เวล9นี่ต้องอัพ ulti แล้วเมื่อกี้เนี่ย พลาดพลาดพลาด จ็อกเกอร์สวัสดีเพื่อนจ็อกเกอร์ จ็อกเกอร์เพื่อนโดนดักแล้วบอลดัมเป็นไงเพื่อนจังหวะนี้ ปึ๊ก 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 ปึ๊กเรียบร้อยครับผมไม่ได้ kill ตามเคยครับผม บอลดัมได้ kill เฉยครับผม เอ๊ ตรงกลางเอามันเอรันดอร์เอามัน ปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กมาทำไรเอรันดอร์ทำไรแตกดีเรียบร้อยผมแตกดิ แตกดิ อ้าวมาทำไรครับผมมาทำไรนี่ไงชีวิตสองก็สั้นเสมอครับผม แตกไปดิครับ ขอว่าเพื่อนเอ้ยเอาไปเลยเอาไปเลย ให้มันไปครับ ให้สลิมไปครับผมเรามี buff ฟ้าแล้ว โอเคครับผม ชีวิตต่อครับผมบวกได้ครับผม มานี่ไอ้นกออกมานี่นี่นกออกนกออกนี่ไงเนสแน่นอนครับสลิมได้ kill อีกแล้วครับผมหอกสุดท้ายครับถ้าไม่โดนหอกสลิมตายผมก็ได้ kill นะเมื่อกี้เนี่ย เพราะยังไงมันก็ติดพิษผมตายอยู่แล้วอะ โหดเกินอะมันกันกล้าสปีโดสปีโด เติบหรือว่า skill แรงมากครับผม ป้อมกลางครับผมป้อมกลางครับผม ป้อมกลางครับ ตีมี่มาป่ะ เฮ้ยนั่นผมตาย หวัดดีตีมี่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  ตีมี่เรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับผม ตีป้อมครับผม ได้ไหมป้อมแตกไหมครับผม แตกหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ buff ฟ้าเป็นของผมแล้ว ตีตีตี ตีครับผม ตี ตีตีครับผม ไปครับผมฆ่าไป4ตัวแล้วตอนนี้ครับ ไอ้จ็อกเกอร์มันเหิมเกินป่ะจ็อกเกอร์เนี่ย skill อมตะไม่สามารถกันพิษได้นะ <laughs> รู้เปล่า รู้เปล่ามันไม่สามารถกันพิษได้นะเธอ แตกไปดิ อมตะกันได้แต่ไอ้นี่นะทุกคนไอ้เขาเรียกอะไรวะกายภาพนะไม่กันเวทนะ ปั๊บ วีเลสมาให้พาตีมี่มาด้วยครับผม มาดิวีเลสเหรอวีเลสเหรอนี่ไงตีโอ้ยแป๊บเดียวหายไปเกือบครึ่งหลอดแล้ว ผมกำลังไปตรงกลางครับผม ผมได้มงกุฎเวทมาแล้วครับมงลงฮะมงลงครับผมจังหวะนี้มงลงครับผมจังหวะนี้อึบปึ๊บมงลงมงลงปึ๊กเรียบร้อยครับผมมงลง double kill ครับผม ตีไป double kill ครับผมมงลงครับนี่หิวเลือดครับผม หิวเลือดมงลงฮะ เปิก เปิกเขีย ulti ไม่โดนครับ แต่ได้แต่เคลียร์ creep ครับผมโอ้แต่จ็อกเกอร์เจ็บนะ โดนนี่ยิงไหมครับผมตี dark เพื่อนตี dark มาเพื่อนมาขอกำลังสนับสนุนหน่อยฮะ มาเพื่อนมา แทงหน่อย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  แทงหน่อยเพื่อนแทงหน่อย เดี๋ยวจะบอมล่างนะครับผม โอเคนี่เพิ่มเลือดให้เพื่อนก่อนครับ ตีตี ตีครับผมตีตีจ็อกเกอร์แตกไปดิโอ้มันจ็อกเกอร์ไม่แตกจ็อกเกอร์รอดเรียบร้อยแตกครับคาเฟนี่ครับ มันหลบ ulti ผมได้เมื่อกี้นี้ ตีครับผม มาที่เอรันดอร์ฟาร์มเดี๋ยวจะมาสู้มังก้าครับผม ปาก ปากครับผม ผมไม่นี่ก่อนนะ เปิด ไอ้เหี้ยบักเบาดำแม่งได้ buff ไปเฉยเลยเหี้ย <laughs> buff ฟ้าผมอะทุกคน ตี ตีครับผม ตีตีตี ปากเรียบร้อยครับผม Dark Slayer ครับวิเลสไปไหนครับผม ไปล่างเลยครับ อ้าวเอรันดอร์ตีบี้มาทำไมตีบี้มาทำไม ตีครับผม วีเลสปากเรียบร้อยครับผมโอ้โห legendary มาแล้วครับผม มาดิเอรันดอร์เฮ้ยผมไม่นี่ไม่เห็นไอ้นี่มันบังผม มาดิ กระตุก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 ต้องขออภัยฮะ กลางครับผมกลางกลาง ปึ๊ก ปึ๊กเอ้ยผมโดนไอ้ตดผมโดนตดผมโดนตด ผมโดนตด เกือบแตกนะ ขับไปนี่ระวังฮะ อึ๊บอึ๊บ ถึงไหม โอ้ยผมชนชัดดาว พลาดหน่อยฮะเพื่อนเข้าลึกไปหน่อยผมก็เข้าลึกไปด้วย พลาดเองครับ นบคิวเลยฮะ ตัดเลือดครับผม ไอ้นี่ไม่เข้า fight เลยเข้า fight หน่อยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวมันออกของแรกเฮ้ยออกคีเล็ก2 อัน what เอาเรื่องว่ะ ออกคีเล็ก2 อันนะโอติเมตโอ้สวยครับผมสลิมฮะ ตีครับผมสวยฮะ มันแรงเหรอวะออกคีเล็ก2 อันอะ <laughs> ไปครับผม ขอ buff นะฮะขอ buff นะฮะ ไปถอยมาก่อนเพื่อนเดี๋ยวตายฮะ เดี๋ยวพลาดนะฮะพลาดตายมาไม่รู้นะฮะเดี๋ยวมาโทษฟาร์มว่าฟาร์มกากไม่เอานะฮะฟาร์มฆ่าไป8 assist ไป7ตายไป2ครับผม สลิมเพื่อน มาเกมนี้น่าจะจบไวอยู่นะ อ้าวเพื่อนตายแล้วไปไหนโดนตีมี่ฆ่าตายไปเลย บอกแล้วว่าอย่าซ่านะครับผม โอ้โหดูเลือด 9,000 นะ หายเลือดมังกร 8-9,000 หายเมื่อกี้เนี่ย เกินไปครับผม ไปก่อนใจเย็นใจเย็น ตี buff ก่อนนะ ใจเย็นนะน้องๆน้องๆใจเย็นนะครับ ขอพี่เคลียร์ buff ก่อนนะฮะ เปิด ขอตี buff ก่อนนะครับ ขอฟาร์มก่อนนะ ฟับฟับ ฟับ ฟับ ฟับมัน bug กับมังกรมัน bug ว่ะ ผมมองไม่เห็นนะว่ามันเลือดเท่าไหร่ อ๋อสาโหสลิมมารัวๆเลยฮะทุกคนสลิมยังไม่ตายสักตัวเลยฮะ ปั๊มปั๊มปั๊ม tower tower double kill ครับผมเอาวะสลิมเอาวะ ผมดันเลนแล้วตอนนี้ฮะ shutdown ผมไปหาวิเลสก่อนนะ เคลียร์คลิปกลางก่อนนะ ฟึบ ปึ๊บ ปึ๊บ tower ป้อมถูกทำลายครับผมป้อมล่างฮะ ป้อมกลางต่อครับผม ปึ๊บ ตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าพิษนะผมว่าบอกตรง เอาเฮ้ยเพื่อนโดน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  เพื่อนโดนเพื่อนโดนโอ้โหเอเลนดอร์แตกไปเอเลนดอร์แตกไปผมเฮ้ยผมแก็บกดแข็งไม่ทัน ไอเนี่ยมันไปดันล่างทำไมเนี่ย โอ้ ไปล่างทำไมครับผมไอเอเลนอะ ผมได้ตายนะผมกดนี่ไม่ทันนะผมกดแข็งไม่ทันทุกคน ของผมเต็มแล้วด้วย ผมออกไปในนี่ดีกว่านะผมว่า damage พอแล้วฝั่งเรา เป็นฟิวเลือดดีกว่า ผมจะกดซื้อล่วงหน้าไว้ก่อนนะ ตี dark ผมตี dark ครับ น่าจะตีได้ไม่มีปัญหานะครับทางด้านของสลิมเนี่ย สวยครับผม ผมขอ buff แดงฮะ buff ดูว่าตี buff ไวตี buff เยอะตี creep ไวมากอะ ไปผม นั่นไอ้สลิมระวังตายห่า ถือมังกรนะ ปล่อยบอลมัน คลิปกลางก่อนไม่มีคนดันคลิปกลางอะ โอเคผมไปช่วยแล้วผมไปช่วยแล้วผมไปช่วยแล้วผมจะช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้วปึ๊บเรียบร้อยแตกแน่นอนครับเรียบร้อยผม200ครับเพราะผมมีตัดเลือดด้วย ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค มาดิมาดิวิเลสกล้าเข้าวิเลสกล้าเข้าวิเลสวิเลสวิเลสกล้าเข้าเหรอครับแตกไป มาดิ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 จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์ไปไหนจ็อกเกอร์ไม่น่ารอดฮะ จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์ไปไหนเพื่อนจ็อกเกอร์ แตกคาบ่อไปดิ แบบผมกดแข็งก่อน <laughs> โอ้ยไม่ได้กดแข็งอ่ะ เกินไปครับผม โหดตัดประหลัดบอกอะครับมากังก้าฟาร์มป่าครับผมจังหวะนี้ใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับบอกเลยครับเอรันดอร์นี่ยับฮะเป็นบอกเลยครับเนี่ย มากังก้าฟาร์มป่าฮะเละฮะ ไม่ใช่ผมเละนะฝั่งตรงข้ามเละนะครับคือแบบถ้ามากังก้ายืนดีๆเนี่ยคือแบบ ฆ่ายากมากแล้วฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวล้วงเลยนะ ไม่มีตัวมาล้วงมากังก้าได้เลยครับ ดูซิว่าใครได้ MVP นะผมอาจจะเป็นสลิมก็ได้นะผมว่านะ ไม่สลิมก็เราไม่เราก็คาเฟนี่ครับ แต่บอดัมแย่งผม kill ไปหลายรอบมากเลย <laughs> โอ้ผมได้ MVP ครับทุกคนนะ นี่ฮะ ตอนแรกเพื่อนมันด่าเราทุกคนอะไรวะกำมาเล่นหยิบมากังก้ามาครับผม เป็นไงตัวไรประโยชน์ดู MVP ครับมา13ตาย3 kill 13ตาย3 assist 9ครับผม คะแนนทั้งหมด 13.1% ครับโอ้โหนำโล่อะ damage ในเกมนี่เป็นแบบนี้นะทุกคนนะครับ นี่นะวะโอ้โหดูทำ damage ไปทั้งหมด 92,000 ครับ teamfight นะครับ20นะฮะโอ้โหเป็นไงบวก 95% นะเว้ย บ๊ายบายครับผม